พระตำหนักคำหยาดที่ปลีกวิเวกของขุนหลวงหาวัด ราชบัลลังก์ย่อมเป็นที่ปรารถนาของคนมีวาสนา อาจไขว่คว้าได้ ถึงแม้ต้องเข่นฆ่าระหว่างพี่น้อง พ่อกับลูกก็เคยมีมาแล้ว แล้วในอดีตก็มีกษัตริย์พระองค์หนึ่งของกรุงศรีอยุธยา แม้จะขึ้นครองราชย์อย่างถูกต้องตามราชประเพณี แต่เมื่อทรงทราบว่ามีคนอื่นอยากได้จนตัวสั่น ก็ต้องยอมสละให้โดยดี ขณะที่ครองราชบัลลังก์มาได้เพียงสิบวัน ด้วยมีพระราชประสงค์จะหาความสุขทางใจมากกว่า พระราชอำนาจบนบัลลังก์ อนุสรณ์สถานปลีกวิเวกของพระองค์ก็ยังคงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ มีชื่อว่าพระตำหนักคำหยาด ที่ใกล้วัดคำหยาดในอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ส่วนพระมหากษัตริย์ที่สละราชบัลลังก์มาปลีกวิเวกอยู่ที่นี่ก็คือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ หรือเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในนามว่าพระเจ้าอุทุมพร กษัตริย์พระองค์ที่สามสิบสอง รองสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอุทุมพรเป็นราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในช่วงที่พระราชชนนีทรงครรภ์นั้น พระราชบิดาทรงพระสุบินว่ามีผู้ถวายดอกมะเดื่อให้ จึงพระราชทานนามว่าเจ้าฟ้าอุทุมพรราชกุมาร แต่เรียกกันทั่วไปว่าเจ้าฟ้าดอกมะเดื่อ เมื่อตำแหน่งรัชทายาทว่างลง เนื่องจากเจ้าฟ้ากุ้ง หรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ราชโอรสองค์โต ต้องพระราชอาญาถึงสิ้นพระชนม์ ขุนนาง ข้าราชการ ทูลขอให้ทรงสถาปนา เจ้าฟ้าอุทุมพร กรมขุนพรพินิจขึ้นเป็นรัชทายาทแทน แต่เจ้าฟ้าอุทุมพรกลับขอให้สถาปนาพระเชษฐากรมขุนอนุรักษ์มนตรี หรือเจ้าฟ้าเอกทัศขึ้นเป็นรัชทายาท แต่พระราชบิดาไม่ทรงยินยอม โดยรับสั่งว่ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีนั้นโฉดเขลา หาสติปัญญาและความเพียรมิได้ ถ้าจะให้ดำรงฐานาศักดิ์มหาอุปราชสำเร็จราชการกึ่งหนึ่งนั้น บ้านเมืองก็จะเกิดภัยพิบัติเสียหาย เห็นแต่กรมขุนพรพินิจกอบด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลม สมควรจะดำรงเศวตฉัตรของราชสมบัติรักษาแผ่นดินสืบไปได้ เหมือนดังคำปรึกษาด้วยท้าวพระยามุกมนตรีทั้งปวง จึงมีพระราชโองการให้เจ้าฟ้าเอกทัศออกผนวด และสถาปนาเจ้าฟ้าอุทุมพรขึ้นเป็นมหาอุปราช ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวประชวรหนักรับสั่งให้พระราชโอรสที่มีบทบาทสำคัญเข้าเฝ้า ตรัสมอบราชสมบัติให้เจ้าฟ้าอุทุมพรและให้คนอื่นๆถวายสัตย์ยอมเป็นข้าทูลละออง เมื่อเจ้าฟ้าเอกทัศทราบข่าวก็รีบลาผนวดกลับมาอยู่ที่วังรอขึ้นครองราชย์แทนด้วยถือว่าพระองค์เป็นพระราชโอรสที่อาวุโสที่สุด เมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคต ขุนนางข้าราชการก็อัญเชิญเจ้าฟ้าอุทุมพรขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติตามพระบรมราชโองการ แต่เจ้าฟ้าเอกทัศ กลับเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ซึ่งเป็นที่ประทับของกษัตริย์ เจ้าฟ้าอุทุมพรเห็นว่าพระเชษฐาอยากครองราชย์เต็มที่เลยสละราชสมบัติให้ หลังจากครองราชย์ได้เพียงสิบวัน แล้วเสด็จออกผนวดที่วัดประดู่ เจ้าฟ้าเอกทัศขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระบรมราชาที่สามหรือพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แต่ที่รู้จักกันทั่วไปในนามพระเจ้าเอกทัศหรือขุนหลวงขี้เรื้อน พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาที่เสียเมืองให้แก่พม่าอย่างยับเยิน เจ้าฟ้าเอกทัศบริหารราชการแผ่นดินตามที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศคาดไว้ไม่ผิด ข้าราชการสพลได้ดิบได้ดี ขุนนางกลุ่มหนึ่งจึงไปเข้าเฝ้าเจ้าฟ้าอุทุมพรขอให้ศึกออกมากอบกู้บ้านเมืองก่อนที่จะล่มสลาย เจ้าฟ้าพิสุกรับสั่งว่า รูปเป็นสมณะ จะคิดอ่านการแผ่นดินนั้นไม่ควรท่านทั้งปวงเห็นควรประการใด ก็ตามแต่จะคิดกัน ผู้เข้าเฝ้าตีความเอาเองว่าทรงเอาด้วย จึงไปเริ่มดำเนินการแต่เจ้าฟ้าอุทุมพรกลับเกรงว่าเมื่อทำการสำเร็จแล้ว ผู้ที่ก่อการอาจจับทั้งพระเชษฐาและพระองค์สำเร็จโทษขึ้นของราชเสียเอง จึงนำความไปทูลเจ้าฟ้าเอกทัศผู้ก่อการทั้งหมดก็เลยถูกจับแต่โทษประหารนั้นเจ้าฟ้าอุทุมพรทูลขอเอาไว้เลยต้องโทษเพียงการจองจำในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง เจ้าฟ้าอลองพญากษัตริย์พม่ายกทัพมาตีไทยตีหัวเมืองได้ตลอดจนมาถึงกรุงศรีอยุธยาขุนนางข้าราชการเห็นว่าพระเจ้าเอกทัศรักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้แน่จึงทูลขอให้เจ้าฟ้าอุทุมพรลาผนวดมาช่วยรักษาพระนคร พระเจ้าเอกทัศเองก็ทรงยอมเพราะจนปัญญาไม่รู้ว่าจะสั่งสู้พม่าได้อย่างไร เจ้าฟ้าอุทุมพรจึงลาผนวดมาบัญชาการรบ พอดีกับที่พระเจ้าอลองพญาถูกปืนใหญ่ของตัวเองระเบิดใส่ ประชวรหนักจนต้องเลิกทัพกลับไปและสิ้นพระชนม์เมื่อออกไปพ้นด่านที่เมืองตาก เมื่อเสร็จศึกพม่า เจ้าฟ้าเอกทัศก็แสดงความไม่ต้องการพระอนุชาอีก ค่ำวันหนึ่ง เจ้าฟ้าอุทุมพรเข้าเฝ้าถวายข้อราชการตามปกติ พระเจ้าเอกทัศรับสั่งให้ไปเข้าเฝ้าถึงในพระที่ แต่ทรงถอดดาบพาดไว้บนพระเพลา เจ้าฟ้าอุทุมพรก็รู้ความหมายว่าพระเชษฐาไม่วางพระทัย จึงเสด็จลงเรือพระที่นั่งไปทรงผนวดที่วัดโพทองคำหยาด และไปประทับที่พระตำหนักคำหยาด ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศผู้เป็นพระราชบิดาสร้างไว้เป็นที่ประทับแรมเมื่อเสด็จประพาสเมืองอ่างทอง ราษฎรจึงพากันขนานนามพระองค์ว่า ขุนหลวงหาวัด ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้ามังระ พระโอรสของพระเจ้าอลองพญา ได้ส่งเนเมียวสีหบดีเป็นแม่ทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง พระเจ้าเอกทัศรับสั่งให้นิมนต์พระราชาคณะมาอยู่เสียในกำแพงพระนครเพื่อความปลอดภัย พระภิกษุเจ้าฟ้าอุทุมพรก็เสด็จมาด้วย ขุนนางข้าราชการจึงทูลขอให้ลาผนวดมาช่วยปกป้องพระนคร แต่เจ้าฟ้าอุทุมพรเข็ดเสียแล้ว แม้ราษฎรจะเขียนหนังสือใส่บาตรจนเต็มตอนที่ออกบิณฑบาตก็ไม่ยอม จนในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาก็แตกเสียเมืองให้แก่พม่า พระเจ้าเอกทัตหนีไปได้ แต่ต้องสิ้นพระชนม์เพราะอดพระกยาหารขณะไปหลบซ่อนพม่า เนเมียวสีหบดีได้กวาดต้อนชาวกรุงศรีอยุธยา รวมทั้งพระภิกษุเจ้าฟ้าอุทุมพรไปที่พม่า พระเจ้ามังละให้คนไทยที่ถูกกวาดต้อนไปลำดับเรื่องราวในพงศาวดารไทยจดบันทึกเอาไว้ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อังกฤษได้ยึดพม่าได้ พบหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ในหอหลวงพระราชวังมันดาเลย์ มีชื่อว่าคำให้การขุนหลวงหาวัด จึงนำไปไว้ในหอสมุดเมืองร่างกุ้ง ต่อมาหอวชิรญาณได้ขอคัดลอกมาแปลเป็นภาษาไทย แต่เห็นว่าเป็นคำให้การของคนไทยที่ถูกกวาดต้อนไปหลายคน ไม่ใช่เจ้าฟ้าอุทุมพรเพียงพระองค์เดียว จึงเรียกชื่อเสียใหม่ว่าคำให้การชาวกรุงเก่า พระเจ้าอุทุมพร กษัตริย์พระองค์ที่ สามสิบสอง ของกรุงศรีอยุธยา ไม่มีโอกาสได้กลับมาแผ่นดินบ้านเกิด พระองค์สวรรคตที่ประเทศพม่า ปัจจุบันพระตำหนักคำหยาด ซึ่งถูกทอดทิ้งให้รกร้างมาเป็นเวลานาน เหลือแต่เพียงผนังอิฐสี่ด้าน ประตูและหน้าต่างมีลักษณะโค้ง ยอดแหลม เหมือนสถาปัตยกรรมสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ได้รับอิทธิพลมาจากเปอร์เซีย ส่วนช่องภายในมีคูหาเป็นยอดแหลมเช่นเดียวกัน สันนิษฐานว่าเจาะไว้เพื่อวางโคมไฟให้ความสว่างภายใน กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ เป็นอนุสรณ์ให้นึกถึง ขุนหลวงหาวัด ซึ่งน้อยนักที่จะมีผู้ที่ไม่ปรารถนาในพระราชบัลลังก์เฉกเช่นพระองค์ ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวอ่างทอง อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ